ผู้มีบุญทุกคน
วันนี้เป็นวันสิ้นปีเก่า วันสิ้นปีเก่านี้บางคนตั้งปณิโทปณิมโนปณิธานเลย ตั้งใจทำอะไรต้องทำให้ได้ โบราณเขากล่าวไว้ สิ้นปีเก่านะ อันไหนที่มันไม่ค่อยดี อันไหนที่มันไม่ค่อยถูกใจไม่ประทับใจเราต้องพยายามเลย พยายามอย่าทำเป็นเด็ดขาด สร้างสิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้น หมายถึงว่านึกว่าเอ๊ะอะไรที่เราทำไม่ดีบ้าง ใครควรพินิจพิจารณา ทำแล้วเกิดปัญหา คาใจให้ทุกข์ใจอย่างสม่ำเสมอ ความทุกข์ภายในใจ ที่เราทำในแต่ละปีละปี และในปีที่ ในวันในเดือนที่ผ่านผัดมาทำให้เราทุกข์อะเดือดร้อน คาใจเปล่าๆเพราะฉะนั้นก็ วันสิ้นปีเก่าขอทุกท่านทุกคน ได้มีโอกาสตั้งมโนปณิธาน อโหสิกรรม กับไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ที่สิ่งของที่เราทำไว้ คนที่เราทำให้เกิดความทุกข์ความไม่สบายใจความไม่ผาสุกใจ สัตว์ที่เราเคย ไม่ว่าจะเป็นทำร้ายบ้างอะไรบ้าง ต้องนึกในใจอย่าสร้างกรรมโดยเด็ดขาด สัพพปาปัสสะอาการนังอย่าทำกรรมโดยเด็ดขาด กุศลโสกสมทายังจิต ทำแต่ความดีทำแต่กุศลสจิตตปริโยทงทำจิตให้ผ่องใส อย่างนี้อย่างสม่ำเสมอ ขอบุญกุศลที่ ได้มีโอกาสอยู่ในร่มเงาพุทธศาสนาปฏิบัติธรรม จงเป็นบุญกับท่านผู้มีบุญที่มีความเกี่ยวเนื่องกัน ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านการศึกษาทางด้านความเป็นอยู่และทางหลายๆอย่างเอื้ออาทรกัน ใช่ชาติใช่เชื้อ ถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่า หาใช่ชาติใช่เชื้อก็เหมือนเนื้ออาตมา คือ แม้เราเป็นพี่เป็นน้องแต่ไม่เคยเอื้อเฟื้อกันเลยเหมือนคนอื่น แต่เพราะความคุ้นเคยกันทำให้เราเหมือนญาติ ขอบุญกุศลดังกล่าวจงมีกับทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ